สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชม วัวครับ เป็นวัวไทยพื้นบ้านที่ติดโบทครับที่ผมเอาเข้ามาได้สองอาทิตย์แล้วนะครับหลังจากที่ผม ได้ให้หมอมา ฉีดถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดบำรุงไปนะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงสองอาทิตย์นะครับนี่ที่ผมเอามาใครที่ตามตอนนั้นวัว ก็คือผอมมากครับตอนนี้ก็เริ่มกินหญ้าเริ่มมี แข้งขาเนื้อหนังแล้วนะครับตอนนี้เป็นวัวสาวนะครับนี่ ทีนี้ผมก็เปิดราคานะครับใครที่สนใจก็เอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับเป็นราคา ไม่สร้างตึกนะครับเป็นราคาพร้อมย้ายบ้านเลย ผมเปิดไปที่ยี่สิบเก้านะครับว่า สองหมื่นเก้าพัน บาทครับต่อรองได้ครับ วัวที่บ้านเขาดินใต้ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับหรือโทรมาได้เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ นี่ครับ ผมก็ ฉีดพยาธิถ่ายบำรุงให้เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่ ตามที่ที่ผมเอาลงมาครับอาจจะพร้อมกว่านี้ครับนี่ ราคาก็ตามเนื้อผ้าครับ ราคาจับ ต้องได้นี่ นี่ครับนี่ให้กันเดิน นี่ครับ นั้นเอามาเกือบเดินไม่ไหวครับนี่ก็ เริ่มจะกินหญ้าเก่งแล้วครับ นี่อาจจะเป็นโลนครับกินหญ้าไม่เลือกครับตัวนี้ มาดูตัวจริงได้ก่อนนะครับนี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมครับดูความเปลี่ยนแปลงหลังสองอาทิตย์ที่ผมเอาวัว ผอมแล้วก็มาฉีดถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดบำรุงครับนี่ครับ ไปแล้วท้องครับรับรองครับไม่มีขาดทุนครับนี่ตัวนี้ครับ ตอนนี้ยังท้องว่างนะครับ ครับผมจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ